สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมตั้มละมุนคนสู้ชีวิตนะครับ พอดี ว่าจะซักผ้าพอไปซัก เสร็จแล้วนะครับ ก็คือ ปั่นแห้งมันไม่หมุนนะครับ สายเบรกมันขาดนะครับ สายเบรกมันขาด สายเบรกของเอ่อ ตัวปั่น แห้งนะครับ ตัวปั่นแห้ง มันขาดทีนี้ไปหาซื้อ สั่งในออนไลน์ก็หายากหาไม่เจอ ก็เลยลอง จะมาทดลองทำดูครับนี่ครับ นี่ครับได้ถอดออกมาแล้วครับนี่ครับ ได้ถอดออกมาแล้วคือ สายเบรกนี่ครับ สายนี้มันตัวนี้มันขาดครับ นี่ มันก็จะไปเกาะกับตัวนี้ครับนี่ครับ แล้วเราเปิดฝาออกมาแล้วมันก็จะช่วยเบรกนะครับที่อยู่ด้านล่าง ไอ้ผมก็ไม่ใช่ช่างด้วยครับ แต่ว่า ก็ดูใน YouTube ครับ เพื่อมาศึกษามาลองซ่อมดูนะครับ แต่ว่าไม่ได้ซื้ออะไรมาเปลี่ยนนะครับ ก็จะลองมาดัดแปลงเอาครับ นี่ครับที่มันขาด นี่ นี่ครับที่มันขาด พอดีผมก็ไปเอาสายเบรกจักรยานนะครับ มาลองดัดแปลงทำดูนะครับ นี่ แล้วก็มาวัดให้พอดีกันนะครับ นี่ตัวนี้ เดี๋ยวไปลองทำดูครับ ครับอันดับแรกผมก็จะเอาตะกั่วนะครับ ตะกั่วมาบัดกรีเข้ากับ เส้น ลวดนะครับ เส้นลวดให้มีขนาดเท่ากับ ตัวเดิมนะครับ นี่ค่อยๆแต้มไป นี่ครับประมาณนี้ครับ นี่เท่ากันแล้ว นะครับ หลังจากนั้นแล้วก็เอาไปใส่เลยครับ เอาไปใส่เลย นี่ใส่เสร็จเรียบร้อยนี่ครับ มันจะมีลวดสปริงตัวหนึ่งนะครับ นี่ผม แล้วก็เอามาลวดสปริงมาใส่มามาใส่ต่อเลยครับ ก็นี่ครับ ค่อยๆลองทำไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ว่า ก็มันจะลำบากหน่อยครับเพราะเรา การเคลื่อนไหวลำบากนะครับ นี่ครับแล้วก็ใส่ อะไรนี่ครับสีส้มๆจะเป็นตัว ล็อก ไม่ให้ ไม่ให้ลวดสปริงมันเด้งออกนะครับ นี่แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ก็ค่อยทำไปครับ เราก็ไม่ใช่ช่างนะครับ ก็ศึกษาจาก YouTube แล้วก็มาลองทำดู นะครับเพื่อประหยัด ไม่ต้องไปซื้อใหม่นะครับ แล้วก็วัดนี่พอใส่เรียบร้อยแล้วก็วัดดูขนาดให้พอดี นะครับแล้วก็ทำเอาแผ่นเหล็กไปใส่นะครับ แผ่นเหล็กที่เป็นรูๆ เอาไปใส่เอาเอาไปเอา ลวดใส่เข้าไปนะครับ นี่ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้วัดขนาดเรียบร้อยแล้วก็ล็อก ลวดสลิงให้แน่นนะครับล็อกล็อกเข้ากับไอตัว เหล็กที่เป็นรูๆนะครับนี่ ล็อกให้แน่น พอได้ระดับแล้ว เอาคีมหนีบเลยครับ เอาคีมหนีบให้แน่น นี่ครับ เพื่อไม่ให้มัน หลุดนะครับเพื่อเวลาเราเปิดฝา เวลาเราเปิดฝาถังขึ้นมาแล้วมันก็จะช่วยเอ่อ มันก็ช่วยปล่อยเบรกลงไปนะครับเวลาเราปิดฝาถังมันก็ดึงเบรก ออกนะครับทำให้ เครื่องปั่นเราหมุนได้ปกตินะครับ นี่แล้วก็เอา ไอ้เหล็กที่เป็นงอๆนะเกี่ยวเข้าไปในรูเลยครับ นี่ ก็จะยากหน่อยครับ ก็สู้ไปครับ อย่ายอมแพ้ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราค่อยไปลองดูกันครับ ครับลองเลยครับ นี่หมุนเรียบร้อยครับ ลองปิดดูเปิดดูเบรกได้เรียบร้อยครับก็ฝากท่านผู้ชมช่วยติดตามตั้มล้อหมุนคนสู้ชีวิตด้วยครับวันนี้สวัสดีครับ